แมทธิว ดีนบริจาคอีกแล้ว ให้พลาสมาครั้งที่ 2 หลังหายป่วยโควิด-19 ไม่หยุดที่จะให้ แมทธิว ดีน สามีของลิเดียเคยป่วยเพราะโควิดจนหายดีแล้ว จึงเข้าใจอย่างยิ่ง พร้อมที่จะให้ตลอด เลยทำให้หลายคนเห็นแล้วอยากจะเป็นผู้ให้มากขึ้นตามไปด้วย แมทธิว ดีนโพสต์ IG บอกไป ได้รับการตรวจสอบแล้ว บริจาคพลาสมารอบ 2 ครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์สามารถบริจาคได้ทุก 14 วันครับใครพร้อมและใจบุญรีบไปบริจาคพลาสมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ